สวัสดีค่ะ วันนี้ครูคองจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลข 0 ถึง 10 เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกพร้อมๆ กันเลยค่ะ Number 0 ถึง 10 ศัพท์อังกฤษ ZERO zero ศูนย์ ONE one หนึ่ง TWO two สอง THREE three สาม FOUR four สี่ FIVE five ห้า SIX six หก SEVEN seven เจ็ด EIGHT eight แปด NINE nine เก้า TEN ten 10 จบไปแล้วนะคะกับการนับเลข 0 ถึง 10 เป็นภาษาอังกฤษ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนและกลับไปท่องนะคะ สวัสดีค่ะ
バイバイ。